ใจของเราบางทีก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่ไฟดับมานาน ไม่ได้พัง แค่ไม่มีแสง การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องซ่อมทั้งชีวิต บางทีแค่เปิดไฟดวงเล็กๆในใจก็พอแล้ว ถ้าคุณกำลังฟังตอนนี้และรู้สึกว่าใจตัวเองเหนื่อย หรือกำลังโทษตัวเองมากกว่าที่ควรจะเป็น ตอนนี้อาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆให้ใจได้พัก สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Bayong Podcast เรื่องของใจ The Project ตอนใจดีๆ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ พระพุทธเจ้ามีประโยคนึงที่ไม่ได้เขียนไว้สำหรับคนเก่ง แต่เขียนไว้สำหรับคนที่อยากเริ่มใหม่ ทั้งที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองสมควรไหม จิตตังทันตังสุขาวหัง ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ คำว่าฝึกไม่ได้แปลว่าต้องไม่เคยพลาด แต่หมายถึงการไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำจากความพลาดนั้น ความทุกข์ไม่ใช่ปัญหา แต่การเกลียดตัวเองตอนที่กำลังทุกข์ต่างหากที่ทำร้ายเรา ในสมัยพุทธกาลมีชายคนหนึ่งที่ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้าย องคุลิมาน ฆ่าคน ตัดนิ้วมือมาร้อยเป็นพวง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อเขา ถ้าเป็นโลกทุกวันนี้ เราอาจบอกว่าคนแบบนี้ไม่มีวันเริ่มใหม่ได้ ในป่าลึกยามบ่าย แสงแดด ลอดผ่านกิ่งไม้เป็นริ้วบางๆ องคุลิมานเดินตามหลังพระสมณเจ้า ก้าวยาว ก้าวหนัก เต็มไปด้วยลมหายใจของความกระหาย องคุลิมาน ฆาตกรที่ยังขาดนิ้วมือเพียงแค่หนึ่งนิ้วก็จะครบพัน ก็จะจบภารกิจชีวิตตามความเชื่อที่เขาหลงผิดมานาน เขาเร่งฝีเท้า แต่แปลก ไม่ว่าจะเร่งขนาดไหน ก็ไล่ไม่ทันพระสมณเจ้าที่เดินอย่างสงบอยู่ข้างหน้า จนในที่สุด องคุลิมานตะโกนออกมาด้วยเสียงหอบและก็โกรธ หยุดก่อน สมณะ พระพุทธเจ้าหยุด หันกลับมาอย่างสงบ พระเนตรนิ่ง ไร้ความกลัว ไร้ความตื่นตระหนก แล้วตรัสเพียงประโยคเดียวว่า เราหยุดแล้ว องคุลิมาน แต่เจ้ายังไม่หยุด คำว่าหยุดไม่ได้หมายถึงเท้า ไม่ได้หมายถึงร่างกาย แต่หมายถึงใจ พระพุทธเจ้าหยุดแล้ว หยุดความโลภ หยุดความโกรธ หยุดความหลง หยุดการไหลไปตามตัณหา แต่องคุลิมานแม้ร่างจะยืนอยู่ตรงนั้น ใจของเขายังวิ่ง ยังไล่ ยังหิว ยังอยาก ยังเชื่อว่าการฆ่าอีกหนึ่งคนจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ คำพูดสั้นๆแทงลึกยิ่งกว่าหอก ทำให้ชายผู้ไม่เคยหยุดฆ่าต้องหยุดคิดเป็นครั้งแรกในชีวิต และตรงนั้นเองฆาตกรที่โลกกลัวได้พบกับครูผู้ไม่กลัวเขาเลย ไม่ใช่เพราะพระพุทธเจ้ามีพลังเหนือใคร แต่พระองค์หยุดแล้วจริงๆ องคุลิมานวางอาวุธและขอบวช แต่เรื่องไม่ได้จบสวยตรงนั้น องคุลิมานจะบวชแล้ว คนในเมืองยังจำเขาได้ เขาถูกด่า ถูกขว้างปา ถูกทำร้ายจากอดีตที่เขาเคยก่อ พระองคุลิมานกลับมาหาพระพุทธเจ้าด้วยร่างกายที่บาดเจ็บ และใจที่อาจตั้งคำถามว่า ผมเริ่มใหม่ได้จริงหรือเปล่า พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง แต่ตรัสว่าจงอดทนเถิด เธอกำลังรับผลของกรรมเก่าที่เบากว่าที่ควรจะเป็นแล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุด พระองคุลิมานไม่กลับไปเกลียดตัวเอง เขาอยู่กับผลของอดีตโดยไม่ทำร้ายใจตัวเองเพิ่ม เรื่องนี้ไม่ได้สอนว่าอดีตไม่มีผล แต่มันสอนว่า แม้อดีตจะยังตามมา เราก็ไม่จำเป็นต้องลงโทษตัวเองซ้ำด้วยความเกลียด การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างต้องลบได้ แต่คือการมีใจที่พอจะอยู่กับมันโดยไม่ลำพัง ในทางจิตวิทยา คนที่ฟื้นตัวได้จริง ไม่ใช่คนที่ลืมอดีต แต่คือคนที่ไม่นิยามตัวเองด้วยอดีตนั้นอีกต่อไป และถ้าฟังคำพระอีกครั้ง จิตตังทันตังสุขาวหัง ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ใจที่ฝึกดีไม่ใช่ใจที่ไม่มีบาดแผล แต่คือใจที่ไม่ทิ้งตัวเองแม้จะมีบาดแผลอยู่ ถ้าวันไหนใจคุณยังรู้สึกผิดกับอดีต ลองถามตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังรับผิดชอบ หรือกำลังลงโทษตัวเองอยู่ ถ้าเป็นอย่างหลัง ใจยังไม่ต้องเริ่มใหม่ แค่หยุดทำร้ายตัวเองก็พอแล้ว ต่อจากนี้ลองอยู่กับเสียงนี้สักครู่ ถ้าใจยังเคยพลาด ขอให้รู้ว่า การพลาด ไม่ได้ทำให้คุณไร้ค่า ถ้าอดีตยังตามมา ไม่เป็นไร แค่ไม่เกลียดตัวเองเพิ่ม ก็ถือว่ากล้าหาญมากแล้ว ขอให้ใจดวงนี้ ได้รับความเมตตาจากเจ้าของของมันเอง จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง ใจที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้เสมอ ถ้าใจยังอ่อนโยนได้ ชีวิตก็ยังไม่สายเกินไป แล้วพบกันใหม่ ในเรื่องของใจ